สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ เห็นไพ่แล้วยิ้มเลยอ่ะ เห็นไพ่แล้วยิ้มเลยสิบถ้วยร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์สินที่ดินมรดกเงินก้อนแบ่งสมบัติกันหรอฮะ คนวันพฤหัสบดีแบ่งสมบัติกันหรอ แต่นะความรวยเท่านั้นที่ดี แต่เรื่องอื่นก็เหมือนอึดอัดอยู่นะ สองดาบ สองดาบเป็นไพ่ตัวเลือก แต่รู้สึกว่าเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดีน้ำท่วมปากจัง จะไปตรงนั้นก็เกรงใจคนนี้ จะอยู่ตรงนี้ก็อึดอัด จะไปตรงนั้นก็กลัวนู่นนี่ แปดถ้วย แปดถ้วยคือบทสรุปที่ดีที่สุด แปดถ้วยคือสัญลักษณ์ของการหันหลังให้ถ้วยแปดใบที่วางตั้งอยู่ตรงหน้า ไม่ได้รู้สึกว่าถ้วยแปดใบนั้นไม่ดี ถ้วยแปดใบนั้นก็ดีนะ เป็นตัวเลือกที่ดี เป็นตัวเลือกที่โอเค แต่ถ้าตัดสินกันในมุมมองของความรู้สึกหรือความใช่ ยังรู้สึกว่างานนี้ไม่ใช่สำหรับตัวเอง งานนี้ยังไม่ตอบโจทย์ หลายๆคนอาจจะมองว่าบ้าหรือเปล่าทิ้งงานที่ดีขนาดนี้ไปได้ยังไง ไม่บ้าค่ะมึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอก ทำไมกูถึงลาออก กูบอกมึงไม่ได้ กูมีเหตุผลของกู นี่คือความในใจของคนวันพฤหัส คนเราอะนะ ถ้าเจอสิ่งที่ใช่ ชีวิตเราจะมีความสุข และวันนั้นน่ะเงินก็อาจจะไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ โชคดีก็คืออะไรรู้ไหม ก่อนสิ้นเดือน เรากล้าที่จะคิด เรากล้าที่จะตัดสินใจ เรากล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ใช่ เราไปเริ่มต้น รู้ความฝันของตัวเอง รู้ความต้องการของตัวเอง อยากไปเป็นนายหน้าลาออกไปเป็นนายหน้าไปทำอสังหา อยากไปเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก อยากไปทำงานต่างประเทศไป เพราะอะไรชีวิตเราเลือกได้ แต่ถ้าเรามัวแต่แคร์คนนั้นแคร์คนนี้ไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจ มันจะทำให้เราเสียดายเวลาชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวเองว่าคุณเหมาะกับราชการไปสอบราชการ คุณเหมาะกับการทำอาชีพอิสระลาออกไปทำงานที่รักและอยากทำ อยากจะทำอะไรใดๆก็ตามแต่ ลองเถอะ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ อยากลาออกก็ลาออก อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป ใครจะมองเรายังไงเรื่องของเขา แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือเรา ส่วนเรื่องของการเงินทำไมมันถึงดี สิบเหรียญน่ะ มันต้องดีสิ สิบเหรียญคือเงินก้อนใหญ่นะ สิบเต็มสิบ ใครรอคอยขายที่ขายทางมีโอกาสได้ขาย การทำสัญญาซื้อขาย การแบ่งปันทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมรดก บางคนได้โชคได้ลาภจากการเดินทาง บางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย บางคนเจ้าที่เจ้าทางเมตตาเอ็นดู บ้านเลขที่หรือเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภ การเงินเนี่ยอาจารย์จะเตือนแค่เรื่องเดียว ใครที่ทำให้เราเดือดร้อนอย่าไปคบ จริงๆนะ คบกับมันมานะมีแต่เรื่องยืมตังค์ตลอด คืออีนี่เจอหน้าไม่ได้ถามยืมตังค์อย่างเดียว หันหลังให้กับมันซะ ปล่อยมันไปตามเวรตามกรรม ไม่งั้นนะ อึดอัดใจกูก็ไม่มีเหมือนกัน กูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไง คือมันน้ำท่วมปาก ปฏิเสธได้ปฏิเสธไปเถอะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จำไว้นะ ใครที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือลำบากใจเรื่องเงินเนี่ย <coughs> ปฏิเสธได้ปฏิเสธไปเลยจบๆ ใครจะไม่คบเราก็เรื่องของมัน กับอีกเรื่องหนึ่ง คืออะไรที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบอะบางครั้งเรารู้ว่าเราเสียเปรียบจริงๆเราไม่โอเคกับราคานี้นะ จริงๆเราไม่โอเคกับผลประโยชน์กับส่วนแบ่งตรงนี้นะ พูดได้ก็พูด จริงๆ ไม่งั้นมันอกแตกตาย อะไรที่เราจะเสียเปรียบอะดูดีๆนะ ปรนนิบัติเจ้าที่เจ้าทางดีๆ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภนะ ส่วนใครจะแบ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติก็ทำไปเลย มีโอกาสได้ หรือแม้แต่จะขอความช่วยเหลือ ขอเงินพ่อขอเงินแม่ไปลงทุนไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าสิบเหรียญหมายถึงการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะคะ หรือจะเอาที่ไปจำนองก็สะดวกแบบนั้นก็ทำค่ะ แต่มันจะลำบากใจไหมก็คุยกันดีๆ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้การเงินมาแล้วเหลือความรักความเมตตา อยากให้คนเมตตา อยากให้อะไรหลายๆอย่างมันง่ายขึ้น บูชาพญานาค นาคนี้ไม่ใช่นาคธรรมดา แต่เป็นนาคกบาท นาคกบาทคืองูกินหาง รัดกันกอดกัน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี แล้วสัญลักษณ์แบบนี้แนะนำความรักความเมตตาผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูช่วยเหลืออะไรที่ยากมันจะง่ายขึ้น เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เสริมดวงความรักให้รักใคร่ให้กลมเกลียวกัน ให้หนักแน่นให้ไม่หวั่นไหว ไม่ให้ใครมาแทรกกลางเป็นมือที่สามเป็นรักซ้อน ป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ไม่มีปลายทาง ย้ำไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาว่าหนูสนใจบูชาพญานาค ขอคนที่พร้อมเท่านั้นนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า ส่งฟรี ดีจริงๆ ไม่เชื่อก็ลองดูค่ะ ส่วนเรื่องของความรักใช่หรือไม่ใช่ แค่นั้นเลย คนที่มีคู่เนี่ย กล้าที่จะคุยกันไหม กล้าที่จะคุยกันไหม ฉันไม่ชอบนิสัยอันนี้ของเธอ ฉันไม่ชอบให้เธอเป็นอย่างนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ามันอึดอัดมากก็พูดออกมา ดีกว่าปล่อยให้มันระเบิด ดีกว่าปล่อยให้มันต้ม แล้วจบไม่สวย หรือจริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถามตัวเองตรงๆนะว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่าเพราะตัดสินกันแค่นี้เลยไม่ใช่ว่าดีอย่างนั้นอย่างดีไม่ต้องพูดถึงข้อดีข้อเสียละตอบตัวเองให้ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ต่อให้ดีแค่ไหนเราก็ไม่ไปต่ออยู่ดีเสียเวลารู้ แล้วรีบตัดสินใจส่วนคนที่โสดจะมีเข้ามาให้เลือกก็ไม่ต้องไปลำบากใจถ้าไอ้สองคนที่มันมาเนี่ย ไม่ถูกใจทั้งคู่ไม่พอใจทั้งคู่มันไม่ดีทั้งคู่มันยังไม่ตรงใจก็ไม่ต้องเอาก็ไม่ต้องเสียเวลารอเจอคนที่ใช่หรือเลือกคนที่ใช่แค่นั้นจบความรักบางครั้งให้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ก็ไม่ต้องเสียเวลาบล็อกจบ ส่วนเรื่องของสุขภาพระวัง มันจะมีเรื่องของปัญหาสายตา มันจะมีเรื่องของความเครียดเพราะฉะนั้นก็นะดูแลสายตาด้วยนะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าเครียดมากจนเกินไปมันมีทางให้เลือกค่ะแต่บางครั้งเราไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจแค่นั้นเองดังนั้นเลือกทางที่ใช่เลขเด่นเลขมงคลหนึ่งศูนย์สองแปด หนึ่งศูนย์สองแปดพิมพ์สาธุหนึ่งศูนย์สองแปด บูชาเจ้าที่เจ้าทางดีๆจุดเทียนให้แสงสว่างในบ้านแล้วหลอดไฟบ้านใครขาดรีบไปซ่อมรีบไปแก้ไข ที่เหลือก็ให้เป็นไปตามดวงตามนั้นให้ได้รับทรัพย์จับเงินล้านกันทุกคนรวยแล้วอย่าลืมแบ่งอาจารย์ด้วยนะคะใครจะเช็คดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้เลยนะคะด้านล่างนี้นะรับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีค่ะกดไลค์กดแชร์ร่ำรวยเงินล้านกันทุกคนค่ะ